สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะระหว่างท่านผู้ชมนั้นกำลังรอคลิปของ Check In Wonderful p เคียวนะฮะที่ทางเราไม่ได้ทำตั้งแต่เปิดซีรีส์ก็เดี๋ยวคิดว่า ตอนที่ 11 ไม่ก็ตอนที่ 10 ก็น่าจะ มีคลิปลงนะฮะสำหรับ Check In Wonderful p เคียวนะฮะสำหรับวันนี้ผมคุณหลวงโชคนะฮะได้รับมอบหมายจากคุณ chok TV ให้มาทำคลิปนี้นะฮะแต่เราทั้งสองคนก็ทำด้วยกันนะฮะผมจะพาท่านผู้ชมนั้นมาดู 8 ตอนจบ ของพีเคียวที่ทางเรา ชื่นชอบนะฮะ หมายเหตุทางเรานะฮะยังไม่ได้ดูฮิโรการุสกายพีเคียวนะฮะอันนี้ต้องขอโทษด้วย ตอนจบของพิตตี้เคียวแต่ละภาคก็จะมีอารมณ์ที่แตกต่างกันไม่ว่าจะความเศร้า ความ happy comedy หรือความสำเร็จของตัวละครที่เราชื่นชอบ ได้เห็นพวกเขาพัฒนาจนมาถึงขั้นสุดหรือได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวละครที่เราชื่นชอบนะฮะ ซีรีส์แต่ละอันเนี่ยจะดีได้ก็ต้องมีจุดลงที่สมบูรณ์แบบ จบให้คนดูอย่างเราเนี่ยกลับไป คิดต่อว่า เอ๊ะ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อ หรือจบให้คนดูอย่างเราเนี่ยมีความคิดถึงโหยหาอยากกลับมาดูพวกเขาอีกครั้ง เพื่อไม่การเสียเวลานะฮะ เราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม Let's go อันดับแรกนะฮะ เรามาเริ่มกับตอนจบของ Star Twinkle Pretty Cure EP ที่ 49 จินตนาการของฉันวาดลงไปในผืนจักรวาล ที่ผมชอบในตอนจบตอนนี้นะฮะ ผมความรู้สึกว่ามันเหมือนคนที่รักกันได้กลับมาพบกันอีกครั้ง แต่มันจบลงด้วย เขาตัดจบแล้วเขาเนี่ยเหมือนให้เราเนี่ยไปคิดต่อ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมชอบ ตอนจบตอนนี้นะฮะ ทางผมแล้วก็คุณโชคเนี่ยมีความคิดว่ามันแอบคล้ายๆกับ Go Princess PreCure ตรงที่ฮิคารุได้กลายเป็นนักบินอวกาศ บินไปที่อวกาศด้วยยานบินที่มนุษย์สร้างขึ้น มันเหมือนว่าฮิคารุเนี่ยเธอได้บินด้วยความสามารถของตัวเอง แล้วตอนที่เธอบินมาที่บนอวกาศนะฮะ เราก็รู้สึกเหมือนเราเป็นฮิคารุมันดูอ้างว้างมาก มันรู้สึกแบบไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป แล้วอยู่ดีๆมันก็มีเสียงเครื่องยนต์ แล้วก็เสียงของน้องฟูวะฟู วะ แล้ว สำหรับผมนะ ตอนที่ฮิคารุมองไปที่นอกหน้าต่างอ่ะ เหมือนเฟรมเนี้ยเราต้องจ้องมองที่ฮิคารุ แล้วผมรู้สึกว่าผมชอบน้ำเสียงของคุณเอมินารุเซะนะฮะ ที่เขาเป็นเซยูของตัวละครตัวนี้ ทั้งภาพเสียงมันสามารถทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยแม่งอินได้ มันแบบมีอารมณ์ร่วมได้สำหรับผมตัวผมนะ แล้วตอนที่เธอพูดคำว่าคิรายามะคำเดียวคือแบบโคตรดีเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้สนใจหรืออาจจะไม่ได้ชื่นชอบนะ แต่ผมชอบฉากที่เขาเล่าความฝันของฮิคารุในช่วงต้นเรื่องนะ ที่จะมีเคียวเกรสหรือคุณโนโนกะเนี่ยปรากฏตัวมาด้วย มันทำให้เราคิดต่อว่า เอ๊ะ นั่นคือเหตุการณ์จริงๆใช่ไหม หรือมันเป็นเพียงแค่ความฝันของฮิคารุที่เธอฝันขึ้นมา ต่อไปนะฮะก็เป็นตอนจบของฮักโตะพรีเคียวนะฮะ EP ที่ 49 โอบกอดอนาคตที่สดใส สำหรับตัวผมนะฮะ ตอนจบตอนเนี้ยมันเริ่มต้นด้วยความเศร้าของทั้งสองตัวละครที่ต้องลาจากกัน แต่มันกลับจบลงด้วยชีวิตใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งมันใจฟูมากครับ โอเค ผมคิดว่าหลาย ๆ อย่างในตอนเนี้ยมันส่งผลทำให้ตอนเนี้ยมันโคตรจะ happy ending ถึงแม้ว่าช่วงต้นเรื่องเนี่ยมันจะโคตร โหดซื้อเลยครับท่านผู้ชม ฉากที่พวกฮานะลาจากตัวของฮังกุตังแล้วก็เจ้าหนูแฮมสเตอร์แฮร์รี่เนี่ยแม่งโคตรเศร้าเลยว่ะตอนที่พวกเขาวิ่งไปแล้วสุดท้ายก็ นะ รถไฟมันก็แล่นด้วยความเร็วแสงสุดท้ายพวกเขาก็กลับไปที่อนาคต ตอนที่ฮานะร้องไห้สำหรับผมแม่งแบบ โอ้ ไม่รู้ผมไม่รู้จะพูดอะไรแต่มันดีดีงามมาก ผมประทับใจเสียงพากย์ของคุณฮิคิซากะริเอะนะฮะ น้ำเสียงของเขามันทำให้เราอินมาก ตอนที่เขาตะโกนแบบสุดเสียงมันแบบ ขนลุกว่ะท่านผู้ชม แต่ที่ชอบจริงนะฮะก็คือในส่วนของ เฟสหลังช่วง part อนาคต พอเราได้เห็นตัวละครอย่างคุณโฮมาเระคุณซายะ คุณเอมิรุ โดยเฉพาะคุณเอมิรุที่ เขาเรียกว่าไง ตอนเด็กเป็นเด็กแบบจอมแก่นอะเป็นเด็กแบบ hyper แต่พอโตมาเนี่ย เป็นเหมือนแบบผู้หญิงเรียบร้อย แต่งตัวดี ผมความรู้สึกแบบประหลาดใจนะ แต่ก็ดีอะมันดีมาก แล้วพอเห็นพวกเขาเนี่ยทั้ง 3 ตัวละคร หรือตัวละครตัวร้ายที่กลับใจเนี่ยทำในสิ่งที่พวกเขาชอบหรือเป็นคนดีเนี่ย เฮ้ย ผู้ชมอย่างเราแม่งมีความสุขอะผู้ชม โดยเฉพาะตัวละครอย่างเอมิรุนะฮะ ผมชอบฉากที่เธอเล่นกีตาร์กับตัวของลูลูที่เป็นเวอร์ชั่นของ Baby Android เป็นเด็กอะ และที่ไฮไลท์จริงๆ คือตอนที่ฮานะให้กำเนิดฮังกุบินะฮะ หรือฮังกุตัง คือใครหลายคนอาจจะมองว่าฉากที่ฮานะคลอดลูกอาจจะแปลกนะ แต่สำหรับผมผมมองว่าไม่แปลกนะ ผมมีความรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มีออร่าของความเป็นคุณแม่มาก ตอนจบตอนต่อไปก็คือตอนจบของ Go Princess PQ EP ที่ 50 สู่ความฝันอันไกลโพ้น Go Princess PQ ท่านผู้ชมครับ มาเรามาทำตามกันดีกว่าท่านผู้ชม 1 2 3ยินดีด้วยฮารุกะจัง ในที่สุดคุณก็ได้กลายเป็นเจ้าหญิงแล้วนะ ตอนนี้นะฮะผมชอบการต่อสู้ของเคียวฟอร่ากับโคนะ อันเนี้ยดีงามมากแล้วมันมีความงดงามตามแบบฉบับของเจ้าหญิง แล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็หนีไม่พ้นกับคำว่า ที่ใดมีความหวังที่นั่นก็ย่อมมีความสิ้นหวัง ทั้งสองสิ่งมันไม่อาจจะขาดจากกันได้ หลายๆอย่างในตอนนี้นะฮะ มันทำให้เราคิดว่าตอนจบตอนนี้ มันต้อง happy ending แน่ฮารุกะได้กลายเป็นเจ้าหญิงครองรักกับคานาตะ เพราะอะไรนะเหรอ อ่ะ ผมคิดว่าตอนแรกอะ โทวะคานาตะพบพ่อแม่ มันก็จะเป็นเรื่องที่ดี แล้วอาณาจักรโฮมคิงดอมก็กลับมา มันเลยทำให้เราคิดว่ามันน่าจะจบแบบ happy บริบูรณ์ไม่น่าจะมีอะไรผิดเพี้ยน แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ชม มันมีบางอย่างที่ทำให้ตอนเนี้ยมันจบบริบูรณ์ก็จบได้ แต่ถ้าจบแบบบริบูรณ์อ่ะมันจะจบแบบตามสูตรสำเร็จของซีรีส์พีเคียวแต่จบแบบเนี้ยสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมชอบว่ะ ตอนเนี้ยตอนที่ฮารุกะเนี่ยพบกับคานาตะอีกครั้งอ่ะช่วงต้นเรื่องฮารุกะกับคานาตะก็พบกัน แต่ตอนเนี้ยตัวของฮารุกะก็ดูแบบเทียบชั้นตัวของคานาตะ แต่สิ่งที่มันผิดแปลกคือเราจินตนาการว่าทั้งสองคนจะต้องครองรักกันหรือฮารุกะต้องไปเป็นเจ้าหญิงแต่ มันไม่ใช่ก็แอบผิดคาดนิดนึง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะฮะที่ผมคิดว่าตอนจบตอนนี้มันก็แอบเศร้าๆนะคือทั้ง4คนสุดท้ายก็ต้องแยกการไปทำตามความฝัน อารมณ์ในตอนนี้นะฮะเหมือนเราได้เห็นตัวละครทุกตัว ไม่ว่าจะฮารุกะจากเด็กบ้านนอกสู่เจ้าหญิงที่มอบทั้งความหวังแล้วก็ความฝันให้กับเด็กๆที่อ่านหนังสือ ของคุณยุยนะฮะแล้วก็ตอนจบที่เป็น end credit ตอนที่ฮารุกะปรากฏตัวออกมาเป็นเวอร์ชั่นตอนโตปรากฏมาแค่ครึ่งหน้าผมชอบฉากนี้นะมันชวนทำให้เราสงสัยเราต้องคิดต่างๆนานาว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นและเรื่องราวหลังจากนี้มันจะเกิดอะไร ต่อไปก็คือตอนจบของ Smile P เขียวนะฮะตอนจบที่ 48 ฮิคาริคาคายากุมิไลเอะโตโดเกะไซโกโนสไมลุ ผมขอเรียนเชิญคุณเจ้าของช่องนะฮะคุณ chok TV มาพูดในส่วนของตอนนี้เรียนเชิญครับ มึงก็พูดช้าเหลือเกินเพื่อนเอ้ยกว่าไอ้นี่เสร็จโอเค ผมชอบ2อย่างหลักๆจากตอนนี้นะฮะคือ1เจ้าปีเอโร่2การลาจากของพีเคียวแล้วก็ตัวของแคนดี้ปีเอโร่ที่ผมชอบเนี่ยคือผมความรู้สึกว่า เขาเป็นตัวร้ายที่สร้างความสิ้นหวัง แล้วก็สร้างความชิบหายกับพิตตี้เคียวได้มากตอนที่พิตตี้เคียวเอาชนะปีเอโร่รอบแรกไม่ได้เนี่ยผมความรู้สึกว่า แย่แล้วแล้วแบบนี้ถ้าพิตตี้เคียวเอาชนะไม่ได้แล้วใครจะเอาชนะตัวของปีเอโร่ได้แล้วพอเอาชนะรอบแรกไม่ได้เนี่ย Smile Pack มันก็ใช้งานไม่ได้ อ่ะหัวข้อต่อมาก็คือการลาจาก ต่อจากข้อที่แล้วนะฮะพอ Smile Pack ใช้งานไม่ได้ป๊อปก็เสนอว่าถ้าทำวิธีนี้ล่ะผสานพลังของทุกๆคนเข้ากับตัวของแคนดี้เอาชนะตัวของปีเอโร่แต่ถ้าทำแบบเนี้ยตัวของพวกมิยุกิก็จะไม่ได้พบกับตัวของแคนดี้แล้วก็ป๊อปอีกเลย ตอนที่พิตตี้เคียวได้ฟังมันก็เหมือนแบบ มันไม่ใครอยากใช้อ่ะมันไม่มีใคร อยากจากเพื่อนไปอ่ะแต่ด้วยวินาทีนั้นหรืออารมณ์นั้นเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนแบบต้องทำแล้วอ่ะมันมัดมือชกให้มึงต้องทำแบบนี้แล้วแล้วตอนที่พิตตี้เคียวแต่ละคนใช้ท่าไม้ตายเนี่ยใบหน้าของคนมันก็ไม่ได้ชวนให้เรารู้สึกแบบ เลือดสูบฉีดท่านผู้ชมพอเข้าใจไหมคือเสียงมันดูออกว่ามันดูแบบเศร้าๆอ่ะ แล้วพอจบศึกนะฮะผมนี่ซื้อเลย <laughs> ซื้อเลย ฉากที่แคนดี้กับป๊อปเนี่ยลาจากพวกพิตตี้เคียวที่เรียบร้อยกลับไปที่เมลเฮนแรง ตอนแรกพวกพิตตี้เคียวก็แบบ แข็งใจไว้เก็บทรงหน่อยเก็บทรงไว้เราจะลาจากด้วยรอยยิ้มไม่ใช่น้ำตาแต่พอ ป๊อปและแคนดี้จากไปพิตตี้เคียวแต่คนก็ค่อยๆละ น้ำตาค่อยๆไหลลินแต่เหล้าขาวไม่มี แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ร้องไห้ให้กับการลาจากของ แคนดี้นะฮะก็ไม่รู้จะเล่นมุกอะไรดีวะ ภาคสมายพีเคียวเป็นภาคสุดท้ายที่ตัวของผมดูครบทั้งจักรวาลพีเคียวนะช่วงเวลานั้นนะฮะผมก็เลยคิดว่าตอนจบของภาคเนี้ยสำหรับตัวผมนะ มันครบรสมาก ตอนจบตอนต่อไปก็คือตอนจบของ Hard Cast PKL EP ที่ 49 รวมหัวใจของทุกคนรวมเป็นหนึ่งเดียวกันฉันคือพิตตี้เคียวที่แข็งแกร่งอันนี้ไม่ได้ยาวนะฮะที่ผมชอบตอนที่ Infinity Silhouette เข้าไปต่อยตัวของดูนและทำให้ตัวของดูนสลายไปพร้อมกับรอยยิ้มทำให้เขากลับมามีหัวใจและความรักอีกครั้ง แล้วก็ช่วงแรกๆของซีรีส์พวกตัวละครพีเคียวนะฮะจะต้องก้าวข้ามอุปสรรคหรือก้าวข้ามตัวเองไปให้ได้อย่างคุณซูโบมิที่ขี้อายและอ่อนแอแต่พอ ตอนจบ คุณซูโบมิก็เป็นพิตตี้เคียวที่แข็งแกร่งแล้วก็กล้าจะแสดงออกมากขึ้นหรือคุณอิสกิช่วงต้นเนี่ยไม่สามารถพูดคำว่าน่ารักได้หรือไม่สามารถแสดงความเป็นหญิงออกมาได้แต่ช่วงท้ายคุณเธอก็ได้ใส่กระโปรงแล้วพูดคำว่าน่ารักแบบได้เต็มปากเต็มคำมากขึ้นเป็นตอนจบที่เราได้เห็นพัฒนาการตัวละครแต่ละคนได้อย่างชัดเจน ตอนจบตอนต่อไปก็คือตอนจบของ Yes Pretty Cure 5 ภาคแรกนะฮะ พีเคียวไฟแห่งความหวังแล้วก็ความฝันอันนี้สั้นๆนะฮะผมชอบตอนจบตอนนี้ด้วยการจบด้วยเป็นภาพเหมือนภาพถ่ายอะสำหรับผมนะมันคลาสสิกแล้วภาพถ่ายเนี่ยมันก็ยังแสดงให้ถึงความสัมพันธ์ของทั้ง5ตัวละครจากตอนแรกที่ดูเหมือนเป็นคนแปลกหน้าแต่ตอนนี้พวกเขาทั้ง5คนก็เหมือนเป็นคนสนิทเป็นคนที่รู้ใจกันเป็นที่ปรึกษาให้กันและกัน ตอนจบตอนต่อไปก็คือตอนจบของฟุตไตวะพีเคียวสเปซสตาร์นะฮะ EP ที่ 49 ชื่อตอนผมจำไม่ได้ Space Star ผมไม่ได้ดูนานมากแล้วนะ อาจจะมีบางอย่างที่จำไม่ได้ขออนุญาตไม่ลงลึก แล้วก็บางอย่างขออนุญาตข้ามๆนะฮะ ในตอนนี้ผมชอบตัวของมิจิรุกับคารุถึงทั้งสองคนจะไม่ใช่พีเคียว แต่ทั้งสองคนก็เด่นมาก ฉากที่บูมอิเกสมิจิรุกับคารุปล่อย Spiral Heart Space Star ใส่ตัวของเจ้าโกยัน ตอนแรกผมไม่ได้คิดอะไรนะ คือคิดว่ามันน่าจะตายแหละ แต่พอแบบมันไม่ตายและมันเหมือนแบบรอดมาได้ มันเหมือนแบบมันจะดึงตัวของบูมและอีเกเข้าไปรับลูกหลงด้วย แต่ตัวของมิจิรุกับคารุก็ช่วยไว้ ตอนแรกอ่ะผมตกใจว่าแบบ เฮ้ย อึถึกจังวะ ตายยากตายเย็นเหลือเกิน แต่ที่ประทับใจจริงๆนะฮะ ก็คือฉากตอนที่จบในเรื่องนี้แล้วท่านผู้ชมก็คือฉากที่ซังเกียแข่งซอฟต์บอลแล้วชนะ มันจะมีตอนหนึ่งท่านผู้ชมครับ ที่ตัวของซังกิแข่งเบสบอลแล้วแพ้แล้วเหมือนแบบส่งรุ่นพี่ในชมรมแบบไม่ดีอะแต่ในตอนจบตอนเนี้ย ซังกิสามารถเอาชนะแล้วเหมือนแบบรุ่นพี่คนนี้ก็มาดูด้วยมันเหมือนเป็นการส่งลารุ่นพี่คนนี้แล้ว เป็นเหมือนการจบแบบไม่มีอะไรค้างคาทั้งตัวของซังกิแล้วก็ตัวของเรา อันนี้ผมเลยรู้สึกว่าตอนจบตอนนี้มันค่อนข้างจะคลาสสิก แล้วตอนที่จบแบบก่อนตัดเพลงนะ ให้ทั้งสองตัวละครไปนั่นที่ต้นไม้แห่งโลกเนี่ย อันนี้ ผมชอบ สุดท้ายนะฮะกับตอนจบของฟุตไตวะพีเคียวแล้วก็ฟุตไตวะพีเคียวแม็กซ์ฮาร์ดนะฮะ ทั้งสองตอนสำหรับผม มันมีความรู้สึกที่แตกต่างกันนะ คืออีกตอนหนึ่งอ่ะของภาคแรกจะมาในโทนความเศร้าๆนิดนึง ส่วนของ Max Heart Max Heart เนี่ยจะแบบมันก็มีความเศร้าแต่มันจะแบบ เลือดสูบฉีดท่านผู้ชมฉากแอคชั่นของ Max Heart เนี่ย เรารู้สึกแบบเราโคตรอินเนี่ยเหมือนเราเป็นเคียวแบ็กกับเคียวไวท์กำลังต่อยอยู่กับดาร์คิงนะ แต่ผมอ่ะคิดว่า ตอนจบทั้งสองตอนเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบไม่ว่าพิธีเคียมันจะผ่านมานานขนาดไหน แต่ทั้งสองตอนเนี้ยมันยังคงคลาสสิกเสมอ ฟุตไตวะพีเคียวภาคแรกนะฮะผมมีความรู้สึกว่าตอนจบของภาคเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเศร้า ถึงมันก็ไม่ได้เศร้าหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ทำภาคต่อมา แต่ตอนหลังจากต่อสู้กับดาร์คิงเสร็จเนี่ยมีความรู้สึกว่าตอนที่เมปโปกับมิปโปอ่ะไม่กลับไปที่สวนแห่งแสงสว่าง แล้วเลือกจะอยู่กับนางอิสากับโฮโนกะ ตอนแรกก็ดีใจนะ แต่สุดท้ายเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยจะหลับไหล อยู่ที่โลกแห่งนี้ไปตลอด มันก็มีความรู้สึกแบบเราผูกพันกับตัวทั้งสองภูต แล้วก็ตัวของนางงิสะด้วย และเราไม่แปลกใจเลยที่ทำไมตัวของนางงิสะกับโฮโนกะถึงร้องไห้ แต่มันก็มีเรื่องดีๆ คือตอนที่ โฮโนกะกับนางงิสาเนี่ยเดินไปแล้วไปเจอกับเด็กคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายกับตัวของคิริยะ เหมือนเป็นคิริยะเวอร์ชันที่เกิดใหม่เราก็มีความรู้สึกเหมือนแบบดีใจนะที่เห็นเขาได้ใช้ชีวิตเป็นคนจริงๆอ่ะไม่ใช่เหมือนแบบสิ่งที่ถูกสร้างมาโดยกาตาคิง ส่วนของแม็กซ์ฮาร์นะฮะผมอ่ะชอบฉากที่ต่อสู้กับดาร์คิงนะถึงมันจะมีความเศร้าหรือจะมีแบบความสิ้นหวังของทั้งสองตัวละครที่ไม่อาจจะต่อสู้กับดาร์คิงได้ ผมจำไม่ได้ว่ามันชื่อตัวอะไรสักอย่างเนี่ย แต่มันไม่ใช่ดาร์คิงแล้วสุดท้ายมันก็มาบอกว่ามันเป็นดาร์คิงเขาเรียกว่าดาร์คิงนะฮะ ผมชอบฉากตอนที่flashback ย้อนกลับไปของทั้งสองพีเคียวอะตอนที่พ่อกับแม่แล้ว คุณย่าโฮโนกะเนี่ย พ่อแม่นางงิสะคุณย่าโฮโนกะมองมาที่ทั้งสองพีเคียวอะผมชอบฉากนี้มาก ส่วนของตอนใกล้จบนะฮะ หลังจากที่จบศึกกับดาร์คิงแล้ว แล้วก็เป็นช่วงจบการศึกษา ผมมีความรู้สึกว่าตอนจบอันเนี้ยเป็นตอนจบที่แบบ happy โคตร happy ending มันจบแบบบริบูรณ์อ่ะ มันจบแบบไม่มีอะไรค้างคาเมปโป้มิปโป้โปลุนลูลุนก็ได้อยู่กับพวกพิตตี้เคียวไปตลอด เป็นตอนจบที่ผมรู้สึกว่า happy ending ที่สุดในบรรดาพิตตี้เคียวเลยนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นการจัดอันดับของทางเรานะฮะท่านผู้ชมมีตอนจบที่ท่านผู้ชมชื่นชอบไหมฮะ8อันดับหรือ 10 หรือ 5 อันดับก็ได้ จัดมาผมจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดผมขอโทษด้วย บางตอนหรือบางภาคอะผมเริ่มจำไม่ได้แล้วท่านผู้ชมไม่ได้ดูนานมาก อย่าง Splash Star หรือ Max Heart หรือพิธีเคียภาคเก่าๆอ่ะผมไม่ได้ดูนานมากเลยตั้ง 2 ปี เดี๋ยวปีนี้คิดว่าจะดูสักหน่อย ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ด้วยนะฮะ